ครับเกาหลี
อ่า บ่ธรรมดาครับ
คนเกาหลีต้องตาจีบๆน้อยๆนะเฮาเฮาบ่ต้องมื้นแห้งมื้นลี
เออต้องตาต้อมต้อมอ่าต้องตาต้อมต้อมจังซี่ครับ
เนี่ยครับคนเกาหลี
อ่า เออตาตาคือ
ตามันต้อม
ตามันคือเสียบบักพริกเสียบอันบักพริกเด่นตาแท้อาจารย์ไง
บ่บ่มันเป็นคนเกาหลี
คนเกาหลีเตี่ย
เออตามันจะ
โอ้ ย
ที่
ครับบรรยากาศหลังเวทีพี่น้องหลังฮ้านครับพี่น้อง บ้านนาเพียงโคกทาหรือว่าบ้านอ่านาเพียงอัมพวันนะครับในขอนแก่นเฮาเดี๋ยวนี้ก็ ศิลปินหมอลองหมอลำหรือว่าครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาฮอดมาถึงแล้วครับกำลังกินข้าวกินน้ำกินข้าวกินปลากันอยู่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่า <laughs> จักสิลำบ่ได้ลำเด้อพี่น้อง ฝนตกครับมาปีใดก็ฝนตกปีนั้น บ้าน เกิดเมืองนอนของครูบาอาจารย์เพิ่นนี่ล่ะครับ กินข้าวกินน้ำอยู่ หมอลำก็มามากหน้าหลายท่านครับ มากหน้าหลายท่าน
ว่าว่าว่าคนอะไรนะพ่อ
มาทางนี้เฮ็ดหยังแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
ว่า
มาทางนั้นเขาเจ้ากำลังเซลฟี่กันอยู่ หมอลำก็มาหลายพี่น้องมาหลายคือเก่าล่ะมาซอยกันซอยงานครูบาอาจารย์เพิ่น
ได้
สวัสดีค่ะ
หมอลำเครือวันก็มา
เกือบพันกับมาคือเขาฝนมาอีกแล้ว
มาคือเก่ามาในฝนตกหมอลำในนุ่มนิ่มแล้วก็มา เห็นบ่
มัน
นิ่มนวลเนาะหมอลำนิ่มนวล
ผู้ใดตั้งชื่อให้
หมอลำ
บอกกันมา
สอนทองก็มาหมอลำสอนทองก็มา
กันมาหลายตาเหลี่ยมยำๆที่เขาเรียกหมอลำอยู่บ่ จิตอาสา
เอ่อคุณแม่บานเย็นก็มาครับอ่า
เนี่ยอีมีใหญ่ดอกอมกะมาว่าซั่น
ปรมาจารย์ แม่ใหญ่ดอกเอ้าแม่ใหญ่ว่าซั่น
ดอกอมบ้านทม
คุณแม่ดอกอมก็มาคุณแม่ดอกอมก็มาครับคุณแม่
ดอกอมบ้านหนองทม
บ่ข่อยบ่เอารูปนี้ลง
ดอกอมก็มา
มาหลาย
ดอกไอ้ข่อยมีรูปอยู่กับเจ้าอยู่
คุณแม่ลักษมีก็มานะครับคุณแม่ลักษมีอะไรลักก็มา
แล้วแล้วมันมืดโพด
คุณพ่อจำนงลือชาก็มาครับ
โตบ่ได้เปิดอัน
คุณพ่อจำนงลือชา อ่าอาจารย์สมบัติสิมลาก็มาว้ายบ่แม่น
ว้าย
อาจารย์สมบัติยังฉายาหยังก่อน
ฟ้าสนัน
เออฟ้าสนั่นครับเออ
ตาสนั่นโอ้ย้อนเป็นฝนตกเลย
ว่ามันสิมลาที่ดอกเออ
ฟ้าสนันกันฟ้าสนันกับสายลมเย็นมานี่
ฝน
นั่น
บ่ได้ล่ำห่วย
มา
จากแล้วว่าผลมากกับผู้ใดมันฟาดสนั่น
อันนั้น อันนั้นอันนั้น อันนั้นคือสิแม่นไทบ้านคอนวอยมั้งครับคอนวอยเบิ่งหน้าตาแล้วโอ้ดาราเกาหลีตัวนี้
ตาต้อมต้อม
ครับสวัสดีครับ
โอ้ดาราเกาหลีโอ้ยอาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์ใหญ่ขาดบ่ได้ครับ
เกาหลีครับเกาหลี
อ่า บ่ธรรมดาครับ
คนเกาหลีต้องตาจีบๆน้อยๆนะเฮาเฮาบ่ต้องมื้นแห้งมื้นลี
เออต้องตาต้อมต้อมอ่าต้องตาต้อมต้อมจังซี่ครับ
เนี่ยครับคนเกาหลี
อ่า เออตาตาคือ
ตามันต้อม
ตามันคือเสียบบักพริกเสียบอันบักพริกเด่นตาแท้อาจารย์ไง
บ่บ่มันเป็นคนเกาหลี
คนเกาหลีเตี่ย
เออตามันจะที่คนเกาหลีตาน้อยนะ
โอ้ ย สมพระเอก พระเอกตาต้อมเนาะ
เออตาน้อย
มากับฝนติเจ้ามื้อนี้มากับสายฝนติมาในฝนตกยามนั้นเนาะ
เอ่อ ตกซ้ำนี่ครับให้ตกซ้ำนี่
ตกซ้ำนี่ติ
เศร้าแล้วมันเศร้าแล้ว
เพราะว่าบอกเพิ่นแล้วว่าเฮ็ดคักอยู่ว่าหั่นว่า
เออ โอ้ยตา
ให้ว่าว่าไปรับอุบล
ตาเป็นเองนี่คือมันเป็นมาตั้งกำเนิดติตาเกาหลี
โอ๊ย อาจจะตัวฝนบ่
เออตัวฝนนอกจากมันสิไปอุบล
วะ
เออ
บ่เห็นเฮามันสิโง่ขึ้นนี่เนี่ย
เออ
โง่ขึ้นกับพุ่นแล้วตัวเฮาลง
เออเออ
เออ
หาแล้ว
แม่นมันหยุดแล้วอีหลีเหรอหยุดแล้วหยุด
เออ
เว้ากันแล้วว่างันว่างไปร้านค้าว่าเมื่อนี้จะพากันไปรับอุบลเนาะไอ้มันมันเดี่ยม
แล้ว
แม่นไปแล้วไปอุบลแล้ว
ปังปังมากอืม ไปไปเฮาขึ้นรถไปอุบลมาซั่น
อ๋อ
บัดนี้เฮาลงพอดีมันไปว่ามันตัวกูตัวนี่
อ่า
มันสิโง่ขึ้นมา
ข่อย ข่อยย่านแล้วมันหูท่านเฮา
อ่
ปานนั้น
ล่ะบัด
า
ว่าถ้าเขาว่าโทรศัพท์แห้งหน้ารถแล้วสอง
อ่า
นี่คนเกาหลีครับตามันจีบจังซี่นะครับ
เออ อ่าคนเกาหลีต่างสิ
เออตาที่บ
นี่ครับคือเบื้องห่ลังพี่น้องเบื้องหลังศิลปินหมอลองหมอลำครับมีแต่ปรมาจารย์นะครับเนี่ย
ม่วนนิ่งจริงว่า ครับ
ปรมาจารย์ตักหม้อครับทั้ง
หมอเช่นเดี๋ยวนี้
ทั้ง ไม่เริ่มเห็น
อยู่
คุณพ่อ
สองคน
ค่ะ
ใช่แสดงว่าอย่างนี้มันเสีย
คุณเห็นลูกเริ่มเห็นคุณพ่อคุณพ่อเคียนครับ
เสียหมดแล้ว
คุณพ่อ
พ่อ
คุณพ่อเคียนด่าเราเฮ้ยบ่แม่นคุณพ่อเคียนด่าเราว่าซั่น
อันหนามาใจกล้อง
ไปแล้ว
ขึ้น
เออ
พอเขียนเต้าเดียว
เด้เออพ่อพ่อเคียนงานไหมเอิ้นเราแต่พ่อเคียนงานไหมล่ะเราเหมาผู้เดียวงานไหมแหมป๊าดแน่นอนอีหลีครับ
พอเขียนเต้าเดียว
เออ ครับมาทั้งพี่ครับมาทั้งพี่
โลกไปเงี้ยนว่าหันฝนตกแห้ง
นะครับ อ๋อญาติพ่อเรา
ไอ้มันตกอยู่พุ่นละเจ้าบ่ไปตัวมัน
อ่าคุณพ่อคุณพ่อทองพูนนะครับคุณพ่อทองพูนหนวดเหล็กนะครับปรมาจารย์ครับปรมาจารย์ อ่า
ผู้ใดน่ะ
ปรมาจารย์ครูบาอาจารย์การร้องการรำครับมื้อนี้เพิ่นก็มาครับ
ไปล่ะ
โอ้โห
คุณพ่อคุณพ่อเพิ่นก็มาครับมามาไอ้งวดที่แล้วก่อนเข้าพรรษาเพิ่นก็ฝนตกเด้พี่น้อง
วันที่เท่าไหร่
อ่ามามารอบนี้ก็เอาฝนมานำอีก
มันจะหามาได้อยู่
ขี่รถมา
<laughs> ไฟสวนขึ้นหาน้ำสองเที่ย
รถไม่พรรษาเจ็ดมื้อ
มา
ก็ฝนตกสองเที่ย
ทางที่มันนี่
เออแต่ว่าอยู่นี่เอี้ยนแล้วพี่น้องฝน
สายใดนอน
ไปบอกไปบอกด้วยเลยเพิ่นเพิ่น
เริ่มสิ หยุดจังน้อยแล้วครับที่ได้ทำการแสดงอยู่ดอกมื้อนี้ก็ได้ได้ก็ฝาก พี่น้องป้องไปนะครับเด้อผู้ที่ติดตาม ช่องของบ่าวเลาะฮ้านเด้อนางเด้อครับฝากให้กำลังใจช่องใหม่น้องใหม่ในวงการครับ
เดี๋ยวนี้แล้ว
ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซับคาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสินำคลิปดีๆเออคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องป้องไปรับชมรับฟังกันไปครับ ครับตอนนี้ก็คุยซับเป้ให้ล่างไปก่อนนะครับพี่น้อง บ่าวเลาะฮ้านก็เพิ่งออกจากวัดมานะครับไปจำศีล
ตีนเป้าได้บอก
ไปจำศีลอยู่วัดป่าเขาดินสามคืนครับหัวตะออกมาวางบ่กี่ชั่วโมงเนี่ยพี่น้อง บ่กี่ชั่วโมง
เดี๋ยวไว้มาพี่นะสิถามพระอาจารย์เพิ่น
เขา เขาเขาโอ้ย
เออ
ดาราเกาหลี
ดีครับพระอาจารย์
โอ้พระอาจารย์ยังไง
เพิ่นเดินธุดงค์มาตัว
เตี้ยโอ้ย
เพิ่นเดินธุดงค์มาเพิ่นมาแบบบ่สันทะแบบบ่ใส่รองเท้าบ่ใส่
เตี้ย โอ้
สันโดษ
หยัง
โอ
สันโดษก็
้
สันโดษ
สันโดษสันทางเนี่ย
อาจารย์จะโยโกนบ่สำรวม
สำรวม ผู้สำรวมนะคุณครูสำรวม
เออ
ตัวใครตัวมันตี
จะยกโก เขาเกี่ยวนี่มือไปสแกน
พ่อพ่อพ่อบ่ได้พกของดีมานำคืองวดก่อนบ่ครับ เห็นงวดก่อนเราใส่
เอาให้เบิ่งนะเอาให้เบิ่ง
สวนไอ้สวน
งวดงวดก่อนเราใส่เราใส่หมากกะโลงงัวไหมงวดก่อนไหมว่าหมากกะโลงงัวเก่าตัวนี้
รูปมันจะใส่แห้งจ้ะ เอา
ไอ้สวน
ผมเห็นอยู่นี่นั่นงวดก่อนเรามา
พระอาจารย์พระอาจารย์มัน
หมากกะโลงงัว
เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาตีน
โอ
เดี๋ยวพี่น้อง้ครับ
ย
เดี๋ยวก้อนผมมาล่ำนี่อีพอเอาเอา
เออ หมากกะโลงงัวหมากกะโลงงัว
เอาขอนี่ออกมาครับพี่น้อง
เออ
ขอหยุดเลย
ขอขอแล้วขอไว้เด้นี่
โอ
ปี้นั้น
เราขอฝนไว้
ว่าเป็นปีนั้นหลาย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 เดือนเนาะ
เออ
อีพอต้องพูดนี่ของดีของเรา
เออ
ของดีของเรานี่เราเอามาขอ
อืม
มาล่ำเมื่อนั้นเราเอาขอออกมาขอฝนครับ
แต่ว่าแต่ว่าก็สมชื่อเนาะขอเนาะ
ได้เอาเต้นขึ้นถึงเวทีตกตกบักชนิดบ่ได้มื่นหูมื่นตา
เออ ผมว่า ผมผมว่ามันนั่นผมว่าหมากกะโลงงัวแหม
ย้อนขอเนี่ย
มันเป็นขอที่เขาเอิ้นโอ
ข
้
ขอนี่ล่ะขอนี่
อไว้
ผมว่าหมากกะโลงงัวแหมเห็นที่แรก
นั่นล่ะขอ
เตี้ย
โอ้แมน้
โอ
ถามไหมว่าขอหยัง
ขอนี่มาจากแบบไหนเอาขอนี่
บ่แมนขอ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 อีพออีพอขอฝนมือนั่นแหม
ฟังฟัง
มันมีที่มาติพ่อมันมีที่มา
ขอขวา
ครับ
มือนั้นผมเห็นอีพอไปขอฝนอยู่ว่า
โอ้
ขอให้ตกคือบ่ขอให้หยุด ตก
เมื่อนั้นเรา
เพราะว่าได้เอา
เราวิ่น
ได้เอาเต้น
เราวิ่นรถ
เราวินรถ
ได้เอาเต้นเอาเต้นขึ้นเทิงเวที
แล้วเลยว่าขอตกซะพะนะ มันเลยแห้ง
<laughs> เลยแห้งขึ้น
เมื่อนี้แล้วเลยขอหยุดไว้
เออ
หยุดแล้วหยุดแล้วนี่
เออ
ไว้ไอ้เจ้าภาพสิได้ยินได้บ้างเลย
ขอนี่มันมาจากไม้เด้เอาไม้เฮ็ด
ขอบ่ให้ฝนตก
ฟัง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 เล่าเบาเลี้ยงขอไป
อ่า
ขอมันมีที่ไปที่มาเดี๋ยวปะ
ขอนี่เอามาจากไม้ เนี่ย
ขอเนี่ยมันเป็นแบบไหนเบาสู่พี่
เอาไปที่ว่าเทศ
ขอ
น้องฟัง